คลิปนี้พู้จะมาสาธิตการใช้ผลิตภัณฑ์ลูมิเนสกันนะคะขั้นตอนแรกนะคะคือการล้างหน้าค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปใช้คลีนเซอร์นะคะเราต้องทำความสะอาดรอบดวงตาก่อนค่ะเพราะว่าปุ้มใช้เป็นสูตรกันน้ํานะคะขออนุญาตทำความสะอาดรอบดวงตาก่อนค่ะอันนี้ก็คือล้างเครื่องสำอางรอบดวงตาออกเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าผู้จะทำความสะอาดแค่รอบดวงตานะคะเพื่อนๆนะคะจะได้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของลูมิเนสทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกจริงๆ อันนี้กก็จะมีแป้งนะคะมีบัตชออนแล้วก็มีตัวที่เขียนคิ้วอยู่เนาะวันนี้ค่ะสาวๆผู้มาเทดตอวนี้เลยนี่ค่ะลองพื้นค่ะว่าลูมิเนสทองคำซาดาได้จริงหรือเปล่ามาทดสอบกันดูเลยค่ะนี่นะคะอ่ะนี่นีน่นะเทสกันเลยค่ะเดี๋ยวผู้ะทางลงไปบนผิวนะคะอย่างนี้เนาะจะได้เห็นกั้ชัดๆนี่นะขออนุญาตมองกระจกนิดนึ จริงข,งข้างล่างเนี่ยก็มีรองพื้นอยู่แล้วแหละแต่ว่าพุ้งกลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อว่ามันชาวกาซารรองพื้นจริงหรือเปล่านี่นะเห็นกันเลยถูกไหมคนะเป็นสีปุ๊บเริ่มกันเลยค่ะเราก็จะทําให้หน้าเราเปียกๆก่อนนะคะเราจะใช้วิธีการวักน้ำขึ้นมานะคะนี่นะ หน้หน้าแล้วก็มือเปลีป่ยนนะคะแล้วเราก็จะใช้คลีนเซอร์ก่อนเลยคะ่ะก็จะใช้ไม่เยอะนะคะใช้นิดหน่อยเนี่ยค่ะแล้วเราก็จะครีที่มันเกิดฟองเยอะๆนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่คลีนีให้เกิดฟองเยอะๆเนี่ยมันจะมีประจุลบเยอะนะคะในตัวของคลีนเซอร์แล้วหน้าเราเป็นประจุบวกอะคะ่ะเมื่อประจุลบมาเจอก,กับประจุบวกจะได้ดึงสิ่งสกปรกนะคะออกมาจากรูกขุมขนและทำให้ผิวหน้านะคะสะอาดแล้วก็หมดจดคะ่ะ ยี่เลยคะ่ะถ้าเจอฟองแล้วตัวไหนอีกหนึ่งน้องแล้วก็ถุยี่กันเยียวนะคะแล้วเราก็ถูไปบนน้องเนี่ยนะคะ,ปปะ,ะ,คะใช้ฟองเนี่ยนะคะ นะแล้วก็ถูไปบนหน้านะคะแล้วก็ทำการนวดเบาๆค่ะ,ะ,คะแล้ะ่็นวดเนาะเบาๆอาจจะดูเหมือนแรงนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเบาค่ะถ้าจมูกก็ ขึ้นถอยลงอย่างนี้นะคะแล้วก็จะท่าทาวสายพวกสีเสี้ยนได้ดีด้วยะคะ่ะแล้วก็นวดมแบบนี้ก็จะเป็นก,การกระชับแล้วก็ทำความาสะอาดได้ด้วยอันนี้ก็คือล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็จะทําการเทสนะคะว่าเราล้างหน้าเนี่ยสะอาดหรือเปล่านะก็ใช้มือเปลี่ยนๆนะคะรูปไปอย่างนี้นะคะอ่าเป็นการเทสต์อีกทีนะถ้าเกิดว่าเราล้างหน้าไม่สะอาดมันจะมีฟองออกมานะคะอย่างเงี้ยคะ่ะปึ๊บเราเช็คปุ๊บแล้วก็ ล้างนะ้ำกินเนาะโอเคอ่ะอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้นะจะมีคิ้วนะแล้วก็จะมีตัวเขาเรียกว่าเนยะรองพื้นอยู่ใช่ไหมคะสําหรับสาวๆนะคะเป็นทริปเนาะที่แต่งหน้าหนานะคะก็คือให้ล้างหน้าแบบนี้ค่ะสองครั้งค่ะแล้วก็แล้วก็เวลาก่อนที่เราจะล้างหน้าทุกครั้งเราล้างมือด้วยสบู่ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามือเรามัน,นี่ค่ะมันจะเกิดฟองน้อยค่ะ อ่ะอันนี้ก็จานหมดจดแล้วใช่ไหมคะต่อไปค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือการใช้เซรั่มค่ะเราดูกันเลยค่ะสามารถทาได้ขนาดที่หน้าปเปียกๆได้หรือว่าจะซับหน้าแห้งก็ได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวปุ้มชินนะเราจะสาธิตหน้าแห้งดีกว่าจะได้เห็นชัดๆซับหน้าก่อนเนาะเนี่ยค่ะทำคา,าสาดได้ไดสะอาดจริงอะคะ่ะเกลี้ยงเลยเนี่ยค่ะจะเห็นได้เนี่ยค่ะใช้ที่การซับเนาะเค <Okay. S 1> แล้วก็ น,นี่นะคะก็เปิดฝามาเราก็ใช้แค่หนึ่งปั๊มนะคะทั่วใบหน้าและลำคอได้เลยค่ะกดไปเต็มๆเลยนะคะใช้แค่นี้เองนะนี่ค่ะวิธีการใช้นะคะเราก็เริ่มใช้นิ้วนางนะคะแตะนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็ทาใตา้ตาค่ะทาบริวเวณแค่หนกแก้มก่อนนะคะแล้วก็แล้วเดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปเองนะคะตรงนี้ เข้ามาแล้วจะช่วยพวกถุงใต้ตาแล้วก็ริ้วรอยก่อนวัยด้วยอย่างนะี้ขอมองก,กระจกนิดนึงเนาะมันหนักนะคนะคาถาแบบนี้โอเคส่วนคาถนะให้หน้ายกกระชับระทานเนี้ค่ะบนนี้ที่ใครค่ะ น,นิทนานิดนะคะนี่ค่ะแล้วก็หน้าผากเหมือนกันขบวนไปนี่เนี่ยค่ะทั่วหน้าแล้วเราก็เห็นไหมว่ายังเหลือเซรั่มเราก็สามารถเอามาทาคอแล้วก็ทาหลังมือได้ด้วยอันนี้จะพอดีไม่ได้ล้างคอขออนุญาตทาบนหน้านะเนี่ยค่ะแล้วก็หน้าผาะแล้วก็เวลาคุณต้องการยุบกระชับน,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 นะคะแล้วก็ ตั้งแต่นี้นะคะเบาๆได้เลยเนาะจะสังเกตได้ว่าทาเบามากนะคะจะช่วยยกกระชับชด้วยเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะปั๊มเดียวใช้ได้ทั้งหน้าและคอเลยแล้วก็ถ้าในตอนเช้านะคะเราก็จะใช้มอย m o i s ไรเซอร์ค่ะแล้วส่วนตอนคืนก็จะใช้เป็นไนท์ครีม a m เดี๋ยวผู้สังเกตการใช้เด็กก่อนนะคะ <S <S ตรงนี้เนาะก็ไ้แล้วเดี๋ยว,เ,วเรอสักแป๊บตึงสำหรับใครที่หน้าหมาดนะคะจะรอให้หน้าแห้งก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราซับหน้าแห้งปั๊บ ทาเซรั่มเสร็จก็สามารถลงได้เลยวิธีการใช้นะคะหนึ่งปั๊มกดไปเต็มเลยนะคะนี่อันนี้ไม่ี้องกดไปเต็มอีกนิดนึงก็ได้โอเคแค่นี้พอวิธีการทาเดย์นะคะเราจะไม่ถูๆวนๆนี้นะคะเราใช้วิธีการวอร์มครีมก่อนนะคะวอร์มครีมโดยการตบๆวนๆนี้นะคะในการวอร์มครีมเนาะเพื่อจะได้เพื่ออะไรเพื่อให้มันซึมเข้าสู่ผิวหนังใต้ผิวหนังของเราได้ดีขึ้นนี่นะ การที่ตบๆเราจะให้เอา m o i s t u เ i อร์เนี่ยค่ะซึมลงไปใต้ผิวหนังแล้วก็ให้ s p s เนี่ยค่ะมันเคลือบอยู่ข้างบนค่ะอันนี้ค่ะแผิวที่บอบบางก็ทำแบบนี้ได้นะคะในส่วนของลูมิเนสเนี่ยมีสารแกันแดดให้เราด้วยเนี่ยค่ะแล้วก็เราก็ตบๆขอมองกระจกหน่อยนะมีน้องเนะคะตบๆลงไปแล้วจะได้กระตุบบก เห็นไหมคะว่าก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยเนี่ยคะ่ะแล้วก็เอามาทาคอแต่ว่ามันไม่พอนะก็กดเพิ่มอีกปั๊มหนึ่งแล้วก็ทาคอได้เลยคะ่ะนี่ทาเลยเห็นเนาะโอเคอันนี้คือตอนเช้าถ้าตอนกลางคืนใช้นท์ครีมนะคะนี่คะ่ะเปลี่ยนนิดหนึ่งนะเมื่อกี้เพิ่ลงล้างหน้าจะปุกนท์ครีมคะ่ะจริงๆแล้วอะ่ะในในกล่องอะคะ่ะเขาจะมีไม้พายมาแต่ว่าตัวเองะคะ่ะทําให้พายหาย เดี๋ยวนี่จะใช้คัเตอร์ัดแล้วก็จะให้ดูว่าปริมาณใช้แค่นิดหน่อยพอค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยค่ะเป็นสูตรเข้มข้นคะ่ะน้ำเสร็จเนาะมีปาปิดแบบนี้เรียบร้อยใช้ไปเยอะแล้วแหละทนีนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาให้ดูนีนะคะนะนี่นี้ไม่เห็นทาฝั่งไม่รู้ชัดๆเตยดีกว่า ใช้แค่นี้พอค่ะแล้วก็ทาบนเหมือนทาเซรั่มปะทีทั่วใบหน้าแค่นี้เองค่ะใช้ในตอนกลางคืนนะคะเสร็จแล้ว,สาว,าลวะะสาวๆที่อ่านนี่แ้แงนะคะสาวๆที่อาจจะแต่งหน้านะคะเราก็สามารถลงรองพื้นลงบีบีแล้วก็แต่งหน้าตามปกติได้เลยค่ะอันนี้คือขั้นตอนการใช้ผลิตภัณฑ์ลูมิเนสค่ะมาต่อกันที่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวตัวกันเลยนะคะก็นี่จ้ะชาว์เจล อ่าแล้วก็อาบน้ำเหมือนอาบน้ำปกติก็ทําตัวให้เปียกนะคะเราจะสาดที่แผนข้างนึงนะนี่ค่ะอ่าเปียกเหมือนเราอาบน้ำปกติค่ะแล้วเราก็กดเนี่ยค่ะหนึ่งปั๊มนะคะแล้วก็ถูลงไปบนยาบน้ําก็ได้แต่วันนี้เราไม่มียาน้ําก็ธรรมดาเนอะมันอาบน้ำปกติเนี่ยค่ะแล้วก็จะช่วยผิวเราเนี่ยค่ะกระจายใส นะแล้วก็ล้างออกอันนี้ไม่กลิ่นหอมมากเลยแต่กลิ่นมันคงไม่ทะลุแน่เลย <Okay. S 2> เคเสร็จแล้วเ,เดี๋ยวจะซักผิวให้ดูนะคะจะได้เห็นความแตกต่างนี่จ้ะค่านี้ใช้นะแล้วก็ค่านี้ไม่ได้ใช้ พออาบน้ําเสร็จปุ๊บแล้วก็ทาครีมใช่ไหมคะเราก็มาต่อกันที่นี่เลยคะ่ะบอดี hmm. ้โลชั่นค่ะบอดี mm ้ hmm. โลชั่นของลูมิเนสนะคะจะมีสารกันแดดด้วยและนี้ก็คือช่วยผิวขาวกระจ่างใสปกป้องสแสงแดดแล้วก็กระชับผิวด้วยค่ะปกปะติเนี่ยขาสบายดีหนึง่งจะหมดแล้วก็นะเหมือนทาครีมปกติค่ะ mm hmm. ปกติ ก็จะช่วยกระชับในส่วนของตัวใบใบาอาร์มตัวนี้ด้วยเนาะกระชับท้องผิวน้อย 100. อ่ะดูกันเลยค้าที่ใช้กับข้างที่ไม่ใช้แตกต่างกันใช่ไหมคะดูแลผิวหน้าเสร็จแล้วก็ดูแลผิวตัวค่ะแล้วก็เสร็จคลิปนี้แล้วนะจ๊ะหวังว่าหลายๆคนคงชอบนะอยากใช้ดูพินเนสค่ะ Come on.